พวกแกมาหลอกลูกสาวฉันใช่ไหม
หนูเพน เป็นลูกสาวเธอเหรอ
ยายเพนเป็นลูกสาวฉัน กับพี่เทพ ฉันไม่ยกลูกสาวให้แกหรอก ไอ้พวกหมอลำ ยายเพนกลับบ้าน
เกิดอะไรขึ้นฮะ
พี่เทพ
กรุงเทพครับ นี่พ่อกับแม่ผมครับ
มึงหลอกกูทำไม
ผมไม่เคยหลอกคุณลุงเลยนะครับ
ไม่เคยหลอกงั้นเหรอฮะแล้วที่แกปิดบังว่าพ่อแม่แกเป็นหมอลำเนี่ยนี่มันคืออะไร แกฟังให้ดีนะ ฉันจะให้แกแต่งงานกับมัน
เราสองคนรักกันนะครับ
แกไม่ต้องมาตอแหล ไอ้ลูกที่เกิดมาจากพ่อแม่ชั่วๆสันดานเร็วๆเนี่ยนะ ใจมันหยาบขนาดไหนนะลูกมันก็หยาบขนาดนั้นแหละไอ้ลูกชั่ว
เราสองคนจะแต่งงานกันครับ
เฮ้ยเพชร
ไม่ได้ แต่งไม่ได้
ลิเกหมอลำกลัวเป็นดังน้ำกับน้ำมันจับมาเทลงโถเดียวกันน้ำกับน้ำมันเข้ากันไม่ได้ แค่คิดจะรักก็เห็นกำแพงกันขวางทางไปคำว่าอกหักกับรักสดใสไม่รู้คำไหนจะมา ก่อนกัน
นางเอ๋ยโอ้ยนางเอ๋ย นางเอ๋ยคนอื่นแนมเห็นอุปสรรคแต่อายแนมเห็นเป็นโอกาสงามสาวลิเกกับบ่าวหมอลำจับมือกันข้ามกำแพงความคิด แก้ไข โอ้ยแก้ไข แก้ไข คำที่คนเอิ้นว่าจุดบอดให้กลายเป็นคำว่ายอดฮิต สิ่งเดียวที่อายย่านติดก็คือย่านใจคนบ่หา กัน ได้ยินบ่ ได้ยินบ่สาวลิเกผู้เทเอ่ยสาวลิเกผู้เทเอ่ยสาวลิเก ผู้เท เอ่ย
จริงนะเพคะเด็ดพี่ตัดแล้วนะเพคะอย่าทรงโกหกกันนะพระโอษฐ์หวานอย่างเดียวไม่ได้นะ
หม่อมพระนางไว้วางพระทัยอย่าหวั่นอย่าไหวในอุปสรรคเด้อเชื่อมันในฮัก
เชื่อมั่นในรัก พลังลิเกเสน่ห์หมอลำฮะเออเออเอยจะนำรักเราเสด็จสู่แดนสุขสมฤทั
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีกี่ปี พี่ก็ใจร้ายใจดำไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ พี่จำไว้เลยนะ สักวันพี่จะเสียใจ ที่พี่ทำกับลูกฉันแบบนี้
ทำไมต้องเสียใจด้วย มันไม่ใช่ลูกเทวดาลูกนางฟ้าที่ไหนนี่ มันแค่ให้ลูกชู้ ที่มันแย่งเมียชาวบ้านเกิดจากความเลวตำบอนที่พ่อแม่มันทำเอาไว้ มันไม่ควรจะเกิดมาด้วยซ้ำ
ไอ้เทพ สอน
พี่ควรจะตั้งสติ แล้วก็คิดให้ได้ ว่าคนที่ผิดเนี่ยคือพี่กับเมียพี่ ไม่ใช่ฉัน ฉันไม่อยากขุดเรื่องเลวๆของพี่ออกมาประจานหรอกนะ สงสารเด็กๆที่ต้องมีพ่อแม่แบบนี้ อย่าให้ฉันต้องพูดนะพี่เทพ
แม่เป็นเมียของลุงเทพ
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ เหมือนทะเลาะกันเลย
นี่ไง ลูกเขยตัวจริงฉันมาละ
ไม่เอานะแม่ เพนไม่แต่งกับพี่พงษ์นะแม่
แกต้องแต่งนี่คือคำสั่ง ดาว
ค่ะ
เอาเพนกลับบ้าน
ได้ค่ะ
พี่เพนช่วยด้วยเพนไม่อยากแต่งงานกับพี่พงษ์อะ
คุณลุงครับไม่ได้นะครับแพทจะแต่งงานกับไอ้พงศักดิ์ไม่ได้นะครับคุณลุง
พงศักดิ์ถ้าอาทิตย์หน้าพร้อม จัดงานแต่งเลย
คุณลุงครับ
หลบไป
สิคะ เพลงเพลงเพลง
เพน เพน
เพลง
เพนว่าไปเพน
นี่ ถ้ามึงไม่อยากเจ็บตัวแบบเขาที่แล้วอะนะ กลับบ้านไปเลี้ยงควายไป เฮ้ย เฮ้ย
หนูต้องขอโทษแทนคุณพ่อคุณแม่หนูด้วยนะคะ
เพลงเพลงเพลงฟังแม่ เพลง ตัดอกตัดใจซะเถอะนะลูก จังได แม่ก็บ่ยอมให้เพลง แต่งงานกับเพนเด็ดขาด
เป็นพ่อเป็นแม่ภาษาอะไร จะให้ลูกแต่งงานกับคนนั้นคนนี้ สงสารหนูเพนจริงๆเลย
แม่นะ
ลากมันมา
เพน เพลง เกิดอะไรขึ้น
เอ่อ พ่อจ๊ะแม่จ๊ะ อันนี้ลุงสมชายค่ะเป็นลุงของเพ่น ลุงสมชายคอยดูแลพวกเฮาตอนอยู่นี่จ้ะ
ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยดูแลเด็กๆแต่ว่าหลังจากนี้ไป อย่ามายุ่งกับครอบครัวของเราอีกนะคะ
ไป ขึ้นรถ
เพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวพินโทรหานะจ๊ะลุง จ้ะ
เพิ่นให้เฮามาฮักกัน เพิ่นให้เฮามาร่วมแค่เวลาสั้นๆบ่ทันได้ไปฮอดฝั่งฝัน แม่นความจริงบ่มีมือสิได้พ้อ โอละนอ ส่ำนี้บ่ ส่ำนี้บ่ วาสนา เพิ่นให้เฮามาฮักกัน เพิ่นให้เฮามาร่วมแค่เวลาสั้นๆ ส่ำนี้บ่ ส่ำนี้บ่ วาสนา
ค่ะคุณเพน โอ้ย อะไรนักหนาเนี่ยมาค่ะ
น้าไม่ขอร้อง โอ๊ยโอ๊ย พ่อ พ่อเป็นขอร้องนะ เพนไม่แต่งกับพี่พงษ์นะพ่อ
ดาว
ค่ะ
เดี๋ยวมันไปขังไว้บนห้องนะจนกว่าจะถึงวันแต่งงาน
ค่ะ
เอาไปซ่อนไว้ที่ห้องเพชรก่อนก็ได้นะคะ เผื่อว่ามีใครแอบมาช่วย จะได้ตามหาไม่เจอ
ได้ค่ะ ไปค่ะคุณเพน ไปค่ะ
น้าดาวปล่อยเพนเถอะ
โอ้ยเลิกสร้างปัญหาให้กับน้าดาวสักทีเถอะค่ะคุณเพน อย่าดื้อสิคะคุณเพน ไปค่ะ
มา โอ้
น้าดาว
ค่ะ
ไปเอากุญแจ มาคล้องหน้าต่างกับประตูไว้ให้หมดทุกบาน
ได้ค่ะ
แกเข้าห้องไปเลย ยายเพชรจะไปไหนฮะ แกจะไปไหน
พี่เพชรปล่อยเพนไปเถอะนะ
ฉันจะปล่อยแกไปทำไม ก็ในเมื่อเรื่องวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้น ฉันเป็นคนทำ
พี่เพชรหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่า ถ้าแกเลิกคบกันกับเพลง ชีวิตของแกก็ไม่ต้องมาเป็นแบบนี้ไง
แล้วที่พี่เพชรช่วยพูดให้เพนได้แต่งงานกับพี่เพลงมันคืออะไรอ่ะ
ฉันก็แค่ ช่วยเร่งให้พ่อแม่ของเพลง มาเจอกับพ่อเราเร็วๆพวกแกจะได้เลิกคบกันสักที นี่แกคงยังไม่รู้สินะ ว่าที่แกไม่ได้แต่งงานกันกับเพลง ไม่ใช่เพราะว่าพ่อแม่ของเพลงเป็นหมอลำ แต่เป็นเพราะว่า แม่ของเพลง เป็นเมียเก่าพ่อ คนที่ทำให้ย่าต้องตาย พ่อต้องพิการ
พี่เพชรรู้จักแม่พี่เพลงเหรอ
ตอนแรกเนี่ย ฉันก็ไม่รู้จักหรอกนะ แต่พอฉันไปเห็นที่โรงพยาบาล ฉันก็เลยจำได้ ว่าเป็นคนเดียวกันกับคนที่อยู่ในรูปที่แม่เผาทิ้ง
รักมันมากใช่ไหม ผู้หญิงที่หนีตามชู้ ผู้หญิงที่ทำให้พี่ต้องพิการ ผู้หญิงที่ทำให้แม่พี่ต้องตาย
แม่สิอยู่ดูแลเพลงอยู่นี่ จนกว่าเพลงสิหายดี
แม่ เป็นยังไง อึ้งเลยเหรอ แกมองหน้าฉันนะ แล้วก็จำใส่สมองกลวงๆของแกไว้ด้วย ฉัน พี่สาวสุดที่รักของแก เป็นคนที่ทำให้เรื่องวุ่นวายทั้งหมดเกิดขึ้น เป็นยังไงอะ แกยังจะรักฉันอยู่หรือเปล่า แกตอบฉันมาสิ ว่าแกยังรักพี่สาวคนนี้อยู่หรือเปล่า แกยังรักพี่สาวคนนี้อยู่ไหม
รัก
ไม่ต้องมาตอแหล ฉันทำกับแกขนาดนี้ แกต้องเกลียดฉันสิยายเพนแกต้องเกลียดฉันแกต้องเกลียดฉัน
แต่เราเป็นพี่น้องกันนะพี่เพชร เพนเกลียดพี่เพชรไม่ลงหรอก เพนรักพี่เพชรนะ
แต่ฉันเกลียดแก ฉันไม่ต้องการความรักจากแก ฉันอยากเห็นแกเจ็บ ทีนี้แกเข้าใจความรู้สึกของฉันบ้างหรือยัง เวลาที่แก คอยแย่งความสุขของพ่อไปจากฉัน ตั้งแต่เด็กจนโต แกแย่งความสุขพวกนั้นไปจนหมดเลยอะ โตขึ้นมาแกก็แย่งความสุขจากผู้ชายที่ฉันชอบ แกมันเกิดมาเพื่อสร้างความเจ็บปวดให้ฉันนะยายเพน
พี่เพชร พ่อกับแม่เขารักพี่นะ เพนซะอีกที่แม่ไม่เคยรักเลยอ่ะ พี่เพชรก็เห็นไม่ใช่หรอ ตั้งแต่เด็กจนโตแม่ทั้งตีทั้งด่าเพน แม้แต่กอดเพนยังไม่เคยได้จากแม่เลยนะพี่ พี่เพชรต่างหากได้ความรักจากทุกคนมากกว่าเพนเป็นไหนๆอ่ะ เพนไม่ใช่หรอที่ควรเป็นฝ่ายอิจฉาพี่
นี่ แกกำลังบอกฉันว่า แกเป็นคนดีอย่างนั้นสินะ แกเลิกตอแหลสักที แกมันเห็นแก่ตัวไม่เคยสนใจเลยสักนิดว่าครอบครัวจะเป็นยังไง ฉันขอบอกแกไว้เลยนะ วันนี้ฉันจะทำเพื่อครอบครัว และแกก็ต้องทำ ฉันหวังว่า แกจะไม่ดื้อกับพี่พงษ์
พี่เพชรคิดเหรอ ว่าพี่เพชรทำแบบเนี้ย แล้วพี่จะสมหวังกับพี่เพลง
นั่นมันก็เรื่องของฉัน แค่วันนี้ไม่มีแกอยู่ในชีวิตเพลงก็พอแล้ว ส่วนเรื่องฉันกับเพลง ฉันจัดการเองได้
พี่เพชรแน่ใจใช่ไหม ว่าที่พี่ทำทั้งหมด ไม่ใช่เพราะอยากเอาชนะเพน เพราะถ้าเป็นแบบนั้นนะ พี่เพชรก็ใจร้ายบ้างนะ ที่เอาชีวิตของน้องแท้ๆไปแลกกับเรื่องแพ้ชนะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่
ชีวิตน้องของพี่จะเป็นยังไงพี่ไม่เคยสนใจเลยใช่ไหมพี่แค่อยากเอาชนะเพนจริงๆใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่ ฉันอยากเอาชนะแก แล้วยังไงอะ ฉันเคยเตือนแกแล้ว แต่แกก็ไม่ฟัง แกก็ทนรับสภาพนี้ไปก็แล้วกันนะ ฉันจะย้ำให้แกฟังอีกรอบนะยายเพน ฉัน ชอบเพลง แกได้ยินฉันแล้วนะ
มาแล้วค่ะคุณเพชร
นะดาว รีบไปล็อกหน้าต่างให้หมดทุกบาน อย่าให้มันหนีไปได้
ได้ค่ะ ไปค่ะ เพน ไปสิคะ โอ้ย แล้วก็ไม่ต้องพยายามหนีไปไหนแล้วนะคะ เพราะว่าจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนค่ะ
ทำไมไม่รับนะ
เพชร
มีอะไร
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมต้องขังเพนด้วย และพงศักดิ์มันมาทำไม
ก็ไม่มีอะไรมากยายเพนก็แค่ทำหน้าที่ลูกกตัญญู
หมายความว่าไง
ก็หมายความว่า ยายเพนจะยอมแต่งงานกับพี่พงษ์เพื่อช่วยล้างหนี้ไง
ไม่จริง เพนไม่มีทางตัดสินใจอะไรแบบนั้นแน่
ก็ถ้าพี่ไม่อยากให้ยายเพนแต่งงานกับพี่พงษ์ตั้งแต่แรก ทำไมพี่ถึงไม่แย่งยายเพนไปจากเพลง พี่มันใจสอ สมแล้วล่ะ ที่ต้องมานั่งดูยายเพนแต่งงานกับคนอื่น เสียใจด้วยนะ
ถ้าเป็นพระเอกอีกคนไม่ไหว ให้เป็นพระรองก็ได้ อยู่ในหัวใจสี่ห้อง